หนักไหมครับ หนักอยู่ใช่ไหมครับ
โอ้หนักแล้วแป้งแป้งมันดีอะ
แป้งมันดีใช่ไหมลุง
ครับแป้งมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอ่ะ
โอเค ครับ
อืม แป้งมันดีแน่นอนอ่ะ
แน่นอน
อืม
โอเคครับพี่น้องใช้ได้ถือว่าผ่านนะครับ อ่ารถคันนี้ครับ ประมาณกี่ตันครับ
สี่ตัน
ประมาณสี่ตันครับ อ่าเดี๋ยวพี่เขา อืม
สี่ตันนะใส่ธรรมดาครับ
อ๋อสี่ตันแบบธรรมดาใช่ไหมอ๋อนี่ถ้าไม่มาธรรมดามากกว่าสี่ตันใช่ไหมครับเนี่ย อืม โอเคครับ ก็อย่างนี้นี่คือว่าเจ้าของไร่ก็ happy แล้วก็คนรับเหมาก็ happy นะพี่น้อง เพราะว่า อ่ามันได้จำนวนตันเยอะ คนรับเหมาก็ ยิ้มเนาะ แต่สิ่งที่ผม happy นี่คือเรื่องของดินนะครับ พี่น้อง นี่ฮะ นี่คือไส้ขี้ไส้เดือน นะขี้ไส้เดือน นะหลังจากที่เราปรุงดินด้วยคาสวะนะดูฮะ ดูเรื่องดินนะฮะดูเรื่องดินนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ชัดเจนมากชัดเจนมากนะฮะ นี่ครับพี่น้องลุงเสาไม่ต้องซื้อปุ๋ย นะดูแลดูแลดินให้ดีพอดูแลดินดีปุ๊บเราลดเรื่องสารเคมีน้อยลงมานะนี่คือยิ่งกว่า ยิ่งกว่าผลผลิต นี่เห็นไหมบิดินให้ดูเห็นไหม กว่าลุงเสาจะมาวันนี้นะครับพี่น้องใช้เวลาปีที่สามสามปีผ่านมาแล้วเข้าปีที่สี่ ต้องดูแลดินดีพอดินดีครับนี่ปุ๋ย นะฮะปุ๋ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกที่จะมีขี้ไส้ดินไส้เดือนหมดเลยนะฮะ นะบินะฮะ บิไหมฮะ แอบมีทุกที่นะฮะแอบที่ทุกที่เนี่ย ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เยอะมากเยอะมาก ดังนั้นแล้วพี่น้อง ถามว่าแปลงลุงเสาไม่ต้องไม่จำเป็นต้องต้องใช้เคมี เราใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติและเราจัดการกระบวนการเรื่องการโตของ รากพืชจะเปลี่ยนจากรากเป็นหัวแล้วเปลี่ยนจากต้นเป็นโครงสร้างแล้วดูแลกันตรงนี้นะฮะเหมือนรดต้นไม้ในป่านะฮะ เนี่ยฮะชัดเจนมาก นี่ นี่ฮะ ทุก ทุกก้อนดินตุนดินลุงเสาทุกที่จะมีปุ๋ยหมดนะฮะเพราะลุงเสาเป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ยไปแล้ว นี่ อืมอืมนี่ ใช่หมดเลยใช่หมดเลยนี่เม็ดปุ๋ย นี่ผลของการทำงานของ เราเราผมให้ความสำคัญเรื่องนี้นะพี่น้องไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะตามมานะอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่ากว่าดินมันจะ พังกว่าดินมันจะมันจะเสียเราใช้เวลาตั้งนานหลายปีดังนั้นการที่จะฟื้นฟูสภาพดินให้ให้กลับมาดีเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควร นะครับใช้เวลาถึงสามปีปีนี้เข้าปีที่สี่นะ ดังนั้นเดี๋ยวดูผลผลิตปีที่สี่ ต่อไปนะฮะ โดยโครงการ ห้าแปดทับห้าเก้านะ เดี๋ยวเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจ้งให้พี่น้องทราบ ก็คงใช้เวลาอีกประมาณสัก อีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะฮะเราคงจะเริ่มโปรเจกต์นี้ คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน จะทำให้สังเกตความสม่ำเสมอของหัวนะครับจะมีเหมือนกันหมดนะฮะพี่น้องต้องต้องทำเหมือนอ่าแปลงนี้ครับต้องต้องทุก ทุกหัวต้องเหมือนกันทำความเสมอเสมอต้องต้องเหมือนกันหมดให้หมดนะฮะ นะฮะแล้วผลผลิตของพี่น้องมันจะ สามารถค้นๆได้ว่าหนึ่งไร่เนี่ยแปดตันสิบตันสิบห้าตันมันได้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าพี่น้องไม่ตรงนั้นสวยตรงนี้ไม่สวยต้องต้องเหมือนกันหมดนะต้องเหมือนกันหมดใช่ไหม เต็มละนะไปละสี่ตันกว่าได้สบายสบายสบาย นะสี่ตันกว่า แปลงนี้สองไร่ ไปละสี่ตันกว่าละ และที่เหลือยังไม่ครึ่งเลย
ยังไม่ครึ่งของครึ่งของครึ่งอะ
อืม ก็ลองไปคิดดูก็แล้วกันมันน่าจะเท่าได้เท่าไหร่นะ ยังไงขี้หมูขี้หมาชั่วโมงนี้แปดตันมันมันเกินแปดตันละ สบายสบาย ที่ไหนได้ สิบสองตันกว่าไปแล้วใช่ไหม <laughs> สบายสบายโอเค โอ้โหโรงงานปุ๋ยเนี่ยโรงงานปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะ ประมาณนี้พี่น้อง อ่า นี่ปุ๋ยทั้งนั้น เนี่ยดูดิ ดูปุ๋ยทั้งนั้นเห็นไหมปุ๋ยทั้งนั้นเลย ปุ๋ยทั้งนั้นเลย ปุ๋ยทั้งนั้น เนี่ย เนี่ย บิตรงไหนก็มีปุ๋ย นี่ไหมบิตรงไหนก็มีปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยนี่คือปุ๋ยไส้เดือนเนี่ย ตรงนั้น เลิกทำร้ายดินได้แล้วพี่น้อง เราไม่ทำร้ายดินดินก็ให้ผลประโยชน์กับเราอยู่กับดินต้องรู้ค่าของดิน ถ้าอยู่กับดินแล้วไม่รู้ค่าของดิน ไปคิดดูเถอะไม่มีไม่มีคำศัพท์จะพูดให้ฟัง นะลองคิดดู คนงานทำงานไปก็หัวเราะไปพี่น้องความสุขมันเกิดในไร่นะ น้อง ทำให้คืนความสุขให้กับธรรมชาตินะครับลด ลดสารเคมี ลดและพี่น้องละแล้วก็สุดท้ายเลิกอยู่กับธรรมชาติ พอพี่น้องทำให้ธรรมชาติดีธรรมชาติเขาก็ คืน คืนความสิ่งดีๆให้พี่น้องเห็นไหมฮะ น้ำนะฮะพี่น้องสามารถเอามาล้างหน้าได้เอามาลูบหัวได้เลย นะนี่ สุดยอดพี่น้อง <laughs> นี่ ไม่ได้นะพี่น้องเนี่ย นี่ต้องทำอย่างนี้นะ แล้วซีรีมันจะกลับกลับมาหาพี่น้องนะไม่ต้องกลัว ไอ้สิ่งเนี้ยธรรมชาติที่มีจุลินทรีย์อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย มันทำให้เราสดชื่น ยิ่งกว่ายาไม่ต้องกิน